โพธิบูชา 52 ปี โพธิกิจ พ่อครู สมณะ โพธิรักษ์
เขามาติดแล้วนี่เขาติดหางแล้วนี่
ตั้งนานแล้ว
เขามาติดหางแล้ว
ที่พระท่านรู้เนี่ยรู้จักพ่อใหญ่หรือว่ารู้จักแม่
รู้จักแม่ ขนมหม้อแกงไม่ได้ทำหรอกที่พ่อใหญ่ ทำแต่ถั่วแปบ สังขยา
นมครกทำไหม
นม
บัวลอยทำไหม
นมครกไม่ได้ทำแล้ว หม้อแกงไม่ได้ทำ
บัวลอย
มันเล็กเนาะ ขึ้นไปเล็กแล้วโอ้โหหนุมานมันเบ้อเร่อเนาะ
โอ้นั่นแหละเอา
เสร็จแล้วเรือมันเสร็จแล้วนะเนี่ย
เอานั่นมาวางไว้บนนั้นน่ะมันหงอยู่นั่น โอ้ย
เรือเนี่ยมันเสร็จแล้วยังเหลือโครงเหล็กไง
ตอนชุมนุมเหนื่อยมากเลยกับการค้า
โครงเหล็กเขาทำยัง จะให้ใครทำ กาวางจะทำเองหรือจะให้นายออสมาทำ
ถามท่าน รู้สึกแล้วท่านบอกว่ายังไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำ
โอ้ยนี่สุดแล้วนี่สุดแล้ว
นี่มันต้องออกหมดแล้วเวลาเสร็จแล้วจะยกหมดเราของหลังคาต้องรื้อหมดไม่งั้น บังทิวทัศน์หมด เนี่ยจะยกขึ้นเนี่ยยกขึ้นเมตรครึ่งหรือ 2-3 เมตรดี ถ้า3 เมตรนี่ได้ ห้องใต้ถุน
อืม
ชั้นล่างด้วยถ้า3 เมตรนี่จะได้ชั้นล่างถ้าเมตรครึ่งไม่ต้องเอาชั้นล่าง ทำคลื่นมาคลุมแค่พอแล้วจะทำอย่างมากง่ายทำปูนปั้นปูนไปทั้งหมดก็ได้ ไม่ปั้นปูนก็ต้องรอเป็น ต้องปั้นดินแล้วก็ ทีละส่วนทีละส่วนไปปั้นดินทีละส่วนแล้วก็เป็น
ถ้าคุย
คลื่นรอบโอ้โหไม่ใช่เล็กๆแล้วเนี่ย
พร้อมกัน ถ้าคุยพร้อมกันจะได้
ถ้ารอ ทองเหลืองเนี่ย โอ้โห ทองเหลืองเนี่ย
โอ้โหนี่คือแพงมากเลย
โอ้โหลาน จะเยอะ แพงนะไม่กลัวนะ แต่กลัวมันมากมันจะหายาก
ทำไม่ได้ทำไม่ไหว
มันมาก แต่แน่นอนมันหาได้
สาม แต่3 เมตรได้
แต่ทำได้แล้วโอ้โห
อลังการ
อลังการมากเลยจะทำขึ้นในทองเหลืองเสร็จ
เอ๊ะมีคำอะไรที่ยิ่งกว่าเจิ้นเจิ้นไหม
อะไรเขาตั้งชื่อแล้วเรือลำนี้
โคกใต้ดิน
มันต้อง ไอ้3 เมตรก็ดีนะมีจะได้เป็นที่ประชุมที่อะไรได้
โอ้ยมีเยอะแยะไปที่ประชุมเหลือแล้วบอลลาดเนี่ย
อ่า
ทั่วราชอาณาจักร
ที่ประชุมบอลลาดเนี่ย มันก็ไม่ได้จะใหญ่ถึงขนาด3 เมตรหรอก
2 เมตร
แต่ว่า
เป็นครึ่งก็พอ
สะพาน ถ้าสะพานขึ้นนี่มันจะ
เราทำมันนี่ลงมา เมตรครึ่งแล้วก็ทำ
มันต้องดูไอ้หนุมานด้วยถ้ายืนแล้วมันจะขนาดไหน แต่ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะหนุมานเมื่อเทียบกับเรือละ
สูงไม่เท่าไหร่หรอก
เรือมันใหญ่กว่าเยอะเลย
ตีนจะอยู่ที่จะคลื่นอยู่ เนี่ยหนุมานตีนจะอยู่ที่คลื่นอยู่ที่ตัวขึ้นไป พังงาขึ้น
เมตรครึ่งเอา2 เมตร
ใหญ่ที่สุดลำนี้ใหญ่ที่สุดในกระบวนเรือเรา ยาว28 เมตร กว้าง8 เมตรครึ่งเกือบ9กว้าง8เกือบ9นี่มันจะ9หรือเปล่าไม่รู้มันบานออก แต่ว่ายาวมัน28ทำไมมัน28ก็ไม่รู้
ลูก28
นี่ยังไม่ได้อธิบายยังได้พูดถึงเรื่องอภินิหารนะว่าเรื่องพิสดาร ลึกซึ้งพิสดารลึกซึ้งของธรรม อะไร
ทำมาวิจัยใต้ต้นใต้ร่มโพ
นะ ธรรมาวิจัยใต้ร่มโพธิ์ เอาไว้เป็นประดับเป็นองค์ประกอบเล็กน้อย นอกนั้นต้องเอาออก หลบทางให้ ทิวทัศน์เขา
นี่ พระนาคเทพ
ไอ้สะพานนั้นเลยข้ามไม่ได้เลย ไปเอาหินออก
กระโดดข้ามท้องร่องไปครับ
เอาหินออก
ปิ้วเลย
หินที่เดินทางออก
ว่ายน้ำไป
ข
ค้ำถ่อก็ได้ค้ำถ่อ
ึ้นข้างๆแล้ว ไอ้นี่ขึ้นข้างแล้ว
ปีกข้าง
ข้าง
เหลือตรงนี้รอด
ออกกำปูรอด อย่างเก่งก็ติดตัดกิ่งเนี่ย
มาทางนี้
ตัดกิ่งไอ้นี่กิ่งเดียวก็พอแล้ว นอกนั้นก็จะอยู่ได้
ให้มันโน้มลงไปตรงนี้
ตัดข้างบนเนี่ยตัดชั้นบน
ตัดจากนี่ไปเลย
นะตัดไอ้ ประมาณออกมา จากง่ามนะสักเมตรกว่าก็ตัดได้ตรงนั้นนะ หลบกิ่งตรงนั้นเท่านั้นเองตรงนั้นมันโอ้ยรถไปทัวร์ก็พ้น
เป็นสังกะสีนี่เลย
มาได้ นั่นแหละประมาณนั้นนะ รถทัวร์ก็มาพ้นตัดตรงนั้นแล้วก็ได้
เสร็จแล้วก็งอกใหม่ ขอให้
ไม่
สะพานเสร็จ
งอกก็ตัดอีก
ขึ้น ยังไม่ร่ม ทรงมันเป็นแบบนี้
ฐานเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็ยกไอ้ตัวเหล็กโค้งมา เห็นเหล็กโค้งแล้วเขาประกอบแล้วเหล็กโค้ง ยกมาก็วางพาดปืดก็เสร็จแล้ว จอด เขาก็มาจอดทำไอ้เนี่ย ทำเหล็กสารแล้วก็เทปูนข้างบน พูดต้องตาย
มีสองคนอีกคนหนึ่งต้องตายคนหนึ่งต้องแก่
กิน ผลไม้เป็นผลไม้ที่กินแล้วก็ต้องตายนะ
ต้องตายแล้วก็ต้องแก่
ตอนนี้แก่แล้วค่ะท่าน
คนแก่ในคนนี้
เหลือตายอยู่อีกอย่างหนึ่งค่ะ
กล้วยไข่เนี่ย กล้วยไข่ โอ้ย
กล้วยเยอะจังเลยน้องหมวย
อันนี้ของเราเหรอเนี่ยไม่ใช่
ค่ะของเราค่ะสวนภูเถาค่ะ
เอาไปทำอะไรเนี่ย
เหรอ
ค่ะ
โอ้ ไม่เบานะ
นี่สวนปูเถาเหรอเนี่ย
โอ
ค่ะสวน้ภูเถา
โอ้ไม่ใช่ซื้อนะเนี่ย
ก็โมก็สวนไวพลังค่ะ
โอ้ยกล้วยก็มันใช่แน่เลย
กล้วยสุพโลค่ะ
กล้วยมันมากมันมาย
เมื่อวานนี้มีหนังสือใส่ย่ามใช่ไหม
โอ้ ไข่กล้วยน้ำว้ากล้วยไข่
เออเมื่อวานกินกล้วย กล้วยมันไม่ใช่กล้วยไข่แล้วมันไม่ใช่กล้วยน้ำว้ามันเป็นกล้วยแปลกๆอันนึง
เปรี้ยว
นี่ไงเออนั่นกล้วยอะไรอ่ะ
เขาเรียกกล้วยสุพโลค่ะกล้วยเลี้ยงง่าย
ใช่ใช่
ๆ
เขา
มันไม่เหมือนกล้วยไข่ไม่เหมือนกล้วย
สุภโร
บอกว่ามันเป็นกล้วย
น้ำว้า
กล้วยสุภโร
ไข่ส้มค่ะมันเปรี้ยวๆค่ะท่าน
อ๋อ แล้วกินมันก็เบาๆเนาะ
นี่เอาไปฉาบนี่
ค่ะ
เสียค่ะ
อ๋อกินดีอยู่
วัดโทน นึกว่าจะเอาเปลือกมันไว้สำหรับไปทำเปลือกชุบ
ทำน้ำยา
ไปทำอะไรอ่ะ
เชื่อม
ยากันยุงค่ะ
แช่อิ่ม
ใช่
จะอิ่มกิน
แต่มันเพิงน้ำตาล
ใช่
อ๋อ
เรามีกินทั้งปีเลยนะคะส้มโอที่ไวพลัง
เหรอ
ค่ะ
อ๋อ
มาช่วยอาวิโทนดีมากเลย
นี่โอ้โหต้องใช้คนประมาณ5คน ล้างผักต้องใช้คนประมาณ6คน5คน
ผักเรามันเยอะ
โอ้ยกินเข้าไปกินเข้าไป
โอ้เพียบเลย
กินเข้าไป กินเข้าไป เนี่ยดอกสลัดเตเห็นไหม
ดอกสเลเต
ทะเลเตฮะ
โอ้ยใส่เหิน
อันนี้อัญชัน ผักบุ้ง ดอกเข็มดาวเรือง
ดาวเรืองด้วยดอกเข็มด้วยโอ
โอ้
กิน้สารพัด
นี่มะระขี้นก
อะไรขี้นก
ของดีของดี
โอ้ยน้อยเดียว น้อยไปเอามาน้อยเดียวโอ้ย
อยู่ในกระสอบเยอะค่ะ
โอ้เลย
ค่ะ
กินก็เราทั้งหมด
โอ้โห เจ๊หมวยเจ๊หง
โอ้ยทอดอะไร
ทอดอะไรกระเทียมฉุนเชียว
ทำน้ำพริกมะเขือพวง
อันนี้ขั้นตอนการปรุงแล้ว เปลือกค่ะ
หมอกำลัง
เผือก
เผือก
เผือกอย่าเผือกอย่าเผือก
อย่าเผือก แม่แหม่มเข้าครัว
อย่าเผือก เห็ดขอนบ่เนี่ย
เห็ดอะไรอ่ะ
โอ้เห็ดขอนนะ
ขอนเหรอ
เห็ดขอนก็ เพาะได้กินเลยเพาะเห็ดขอนกินเอง
ผัดหมี่ ผัดหมี่กะทิ
ผักขมเหรอ โอ้ ย ผักกาด
ผมใส่บัวใส่บัว
โอ้ สายบัวสายบัว
มันทุยเลย
มะเขือพวง
อะไร
จริงๆมะเขือพวงต้องคั่วเครื่องเทศทั้งหมด
กลับบ้านเหรอ อ๋อกลับไป
ไปตำค่ะ
อ๋อ โอ้ยอันนี้น้ำพริก
หอมพริกกระเทียม แจ่วบักแข้งบ้านเท่าค่ะ แจ่วบัก
เนี่ยของโปรดเจ้าคุณมัน
ไอ้นี่ไงเนี่ยปิด
นี่แซ่บอยู่นี่
โอ้ยอะไร บวชอะไรเนี่ย
มันสับปะหลังมันสับปะหลัง
โอ้ยบวชมัน
โอ้
แม่สมณะไม่บวชเราบวชมันซะเยอะนี่
เหลือเหรือเนี่ย โอ้ยหามอ
ผักลวกผักลวก
โอ้ยนี่เขาโพดเขาเหลือเว้ย เขาโพดเขาเหลือ โอ้ยโพดเหลือ
ข้าวมันเยอะมันเหลือหลาย
คุณอันนี้เนี่ยเราแค่ป่า
ดอกแคที่เมื่อเช้า เก็บมา เอ้วันนี้ลวกสีไม่ดำเนาะสีดีวันนี้
ฝีมือพ่อครัว
ฝีมือ
นี่ฝีมือ
ทุกทีเห็นสีดำๆอ่ะ
ฝีมือ ฝีมือฝีมือ
เตาใหญ่นี่ไฟมันแรงดีมากเลย
โอ้โห เตาใหญ่ไฟแรง
มันต้องใช้เตาอย่างนี้แหละพวกเราเตาหน่อยๆมันจะไปทันกินอะไร
เตาเล็กๆไม่พอกิน
ต้องขนาดนี้แหละคุณนะ ดูกระทะที่โอ้ย
ได้น้ำด่างด้วย
โอ้ คุณนะ มันสนุกจริงๆ
อันนี้ทำอะไรเนี่ย
โอ้โหมีหมดพร้อมหมดเลยตำลึงผักหวาน คนก็หากินยากแต่ว่าไอ้ผักหวานตำลึงจริงดีกินโอ้โห
เฮ็ดอย่างนี้ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
อันนี้มันใบแก่เนี่ยนี่มันใบแก่นะเนี่ย
อ๋อแกงจืด โอ้ยอาตมาเป็นแฟนแกงจืดกินทุกวันถ้ามี
โอ้กินแก่ๆก็กินนะเนี่ย ไม่เลือกกินอ่อนๆ
อ่อนบ่แซ่บแก่แซ่บกว่า
ได้
เว้ย เหนียวอ่ะ โอ้ยแน่นเลยหนักเลย
ควันฉุยเลยโอ
โอ้้กระดิกไม่ไปเลย คุณน่ะนอกใหม่ถึงนั่นเลยโอ้ยนอกใหม่ ไม่ มันดีจริงๆพวกเราเนี่ย
ทำอะไรกินครับพี่
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็กินนะทำอะไรกินเดี๋ยวไม่มีก็ลาบหน่อไม้นะมั้ย เฮ้ยไผลาบหน่อไม้เป็นนะเว้ย
เนี่ย พวกเราถือศีลกันใช่ไหมถือศีล ใช้เบียร์ทำอาหารผิดศีลไหม
<laughs> เอา
ไม่ผิดนะ
น้ำเบียร์ราดล้างครัวด้วยโอ้
พ่อครูคะพวกเราปรึกษากันเมื่อกี้นี้ค่ะว่าจะหาคนมาทำครัวแค่ทำให้ลูกให้ผัวกินก็เข้าครัวได้ส่วนเราจะไปเปิดร้านอาหารที่บวรค่ะ
ย ดีเอาออกมาดึงออกมาทำงาน
เอาจริงเหรอพ่อท่านตอนนี้พูดเล่นๆเรื่องจริงใช่ไหมคะ
ดึงออกมาทำงานดีแล้ว
เห็นไหมล่ะ
ไม่งั้นไปจมอยู่ในบ้านทำไม
นั่นเนียนข้างบ้าน
ปากกาเล็ก ปากกาเล็ก
ไม่สับมือเนาะโอเค
ท่านเขาเรียกว่ามือฉมังค่ะ เป็นแม่ครัวตั้งแต่เด็กๆค่ะ
ไปกรอกเอาไว้ทีนี้น้ำมะนาวก็ไม่ต้องไปเป็นอะไรยากเลยทีนี้เทจวกๆเลย
แทนค่ะ
สบายเว้ย
สีเห็ดลาบเร็วๆนี่ค่ะย้อนนี่บักนาวค่ะ วันจันทร์เนี่ยค่ะสีเห็ดลาบ
โอ
ฟีด้ไว้มันก็ไม่เสียนะครับไม่เสียกลิ่นเสียรส
ย โอ้ดี
ชิมไหมคะ
โอ้ยตำสมยังนะคนเอา ไม่ได้ตำได้สมยังเลยเว้ย
คนไทย
ส้มคน
โอ้เป็นต้มบักสมคนบักสม
ส้มคนส้มคน
สีสวยนะ
โอ้ยมันบอก
พัฒนาพัฒนา
มันต้องยัวยัวยัวที่แม้ตำบักสมมันที่เข่าเนื้อมันจะไม่ได้เข่าเนื้อยัง ยังไม่มีท่าทีว่ามีอะไรเคลื่อนไหวเลย
ฟังเทศด้วย
ผู้เฮาเนี่ย
อันทีนี้ประชุมปุ๊บมาละตรวจเช้าตรวจเย็นตรวจเช้าตรวจเย็น
เขาบอกแล้วเครื่องจักรเขาต้องซ่อมหมด2 อาทิตย์
ผู้เฮาห่วมใจผู้เฮาห่วมใจ
ผู้เฮา
ห่วมใจสาง
ห่มใจสาง
ห่วมใจสั่ง
ห่วมใจ
ห่วมใจ
ห่วมค่ะห่วมห่วม
สาง
ห่วม
ห่วมใจสาง
ใจ สั่ง
ใจสาง
ห่วมใจสั่ง
ผู้เฮาห่วมใจสาง
ห่วมใจกระสาง
กระสร้างนี่มันก็ช่างมัน กระสร้างก็ช่างเถอะ
สร้าง
ช่างเถอะกระสร้าง ช่างเถอะ
ทำปู
ร่อง
สระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำร่องน้ำ
ขนาดนี้ คืบหน้าไวเหมือนกันนะนี่ สร้างได้ไว
โอ้
แห้งแล้ว เดินสบาย
นี่เหรอที่ว่าจะทำแล้วต่อชายมาถึงขนาดนี้เหรอ
อ้าวแล้วไม่แตะไม่ออกอ่ะ
ขาด
เอ๊ะ
เขาจะ เป็นเหล็กข้างในไหมฮะ
มันต้องจอดที่ โอ้นี่จอดอยู่นะนี่ตัวนี้จอด
เว้นอัน อันเว้นอัน
อันนี้ไม่จอดอันนี้ก็ไม่จอดเนี่ย
ประหยัดไอ้นั่นประหยัดไฟดูคนตรวจงาน
เฮ้ย
ประหยัดไฟฟ้าคนตรวจงานมองเห็นหรือเปล่า
โอ้ยรถใครล่ะมันมีรถช่างมาคนน่ะ เหรอ อ๋อกำลังมาทำต่อ โอ้ยอยู่ข้างบน
โอ้โห
ฟังเทศอยู่อ่ะ ฟังเทศอยู่อ่ะ
โอ้โหพวงคามกำลังออกงามเลยฮะ
โอ้โห
พวงใหญ่เลย
ช่อ
ตอนแรกว่าจะไปฐานที่สีมา
พวกความชูช่อ
มันต้องอ้อมเข้าไปอีกนะ
พวกคราม
ถ้าฉันในรถถ้าฉันที่มาไม่ทันนะก็ต้องไปรอพรุ่งนี้
ครบ20บ้านลาดมีเกิน20นี่ครับ
เกิด เรา20อยู่แล้ว เรากลายเป็นแหล่งที่น้ำมากที่สุด แต่ผสมกันเตียตัวคนรวมมันไม่ถึง20เลยตอนนี้
ต้องไปรวมกันเอาปฐมสันติรวมกัน2ที่น่าจะถึงนะฮะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงอีก
แสนจนอยู่ที่ไหนในตอนนี้ แสนจนอยู่ที่ไหนตอนนี้แสนจน
ใช่ครับ
แสนจน
โอ้โหนี่พระท่านครับใหม่ๆนี่
ไม่หรอกก็รอขึ้นมาตั้งนานแล้ว
ใหม่หรือเก่าเนี่ยไม่เคยเห็นตรงเนี้ย
ที่ว่า ปั้นตอนที่ว่าร้อนมาค่ะ
ใช่ใช่
เหมือนพระผู้เฒ่าเนาะ
เขาปั้นอยู่แล้วนี่
ปั้นอยู่แล้วค่ะนี่มาลงสี
ลงสี
นี่เขาทำเพิ่ม
ต้นพริกก็ ขยาย
มีถามครูบามีเตาเผากิเลสไหมครับ
อะ
รอยต่อ
ไม่ใช่ ไอ้นั่น
เรามาจับ
หางเรือ
หางเรือครับเรามาจากรอหมดแล้วใน อ้าวกดดังไม่เปิด ไก่ไหน รอไปพวกเสร็จหมดแล้วนะครับพวกใบต่างๆไอ้ ขนกอะไรต่างๆอยู่ในนี้หมดแล้วครับอันที่ผมปั้นไว้หล่อมาเลยครับ
อันนี้ร้อยยัง
นี่ไง
ไอ้นี่ที่กำลังปั้น เปิดแล้วครับ ไก่เปิดให้ประตูให้ดูที่ว่ามีงานอะไรบ้างที่เราหล่อมา
นี่ครับ
เปิดกรุสมบัติ
โอ้โห
โอ้สีทองอลามเหลือง
นี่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 
โอ้ นี่เป็นสีเงินสีเหลือง
นี่หล่อหมดแล้ว
อันนี้ทาสีเรียบร้อย
อันนี้หล่อเรียบร้อย
อันนี้เรือเรามาจากครับ
โอ้ ไอ้ตัวหนึ่งนี่เท่าไหร่นะราคาประมาณ
หนัก
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่จำได้ไหม
ตัว
ไม่หนักเท่าไหร่
อ้าวต้องถามแม่สิตอนนี้
คำนวณเฉพาะทองเหลือง
ในละใบหนึ่ง
คุณออนี่เขาจะเป๊ะเลยนะ จำรู้หมดเลย
อันนี้ไปติดตรงไหนนะติดเรืออะไรเนี่ย
ข้างๆมันไง
รามาจักร
มันไม่เท่ากันเหรอใบนี้กับใบเนี้ย
อันนี้มันคน
อ๋ออันนั้น ไม่เท่าเพราะว่ามันคนละไซส์กันอันนั้นไปลำเรือโน้น
อ๋อเรือโคก
อันนี้เพราะว่า
นี่เจนเทิล
อันนี้เรามาจาก
ลำโคกใต้ดิน
เล็กกว่า
หรือเจนเทิล
อันนี้เจนเทิล
เดิน
เจนเทิล
อ๋อ
อันนี้เรามาจาก
อยู่ที่หัวมันเลยนี่มันใบใหญ่
ข้างๆเหรอ
นั่นเรามาจาก
เรามาจากครับ
มันนี่ลำมาจาก
เล็กกว่า
มาจากดีกว่าแต่ว่ามันมีอะไรมาเยอะเนี่ยหาง ก็ออกต่อจากนั้นมาที่เราติดไปแล้วอะ
โอ้ยังไม่น้อยเลยนะรามจักรอ่ะ
ไม่น้อยไม่น้อยครับ
โอ้โห
เนี่ยต่อลายต่อมาจะมีกั้นมาอีก
อีกนี่ยังปั้นอะไรอยู่อีก
เยอะเลยครับ ข้างกันตกอะไรเงี้ย
อ๋อไอ้ตรงข้างหน้า
ครับครับตรงข้าง หางข้างหลัง
โอ้เอา
ข้างหลังเหรออ๋อตรงราวกันตกตรงนั้น
โอ้ไปเรื่อยๆกว่าจะเสร็จเนาะ โอ้อีก50 ปีเสร็จไหมเนี่ย โอ้ยเราจะรอดู
อย่าให้หมดแรงก่อน
50 ปีมันจะอยู่ไหม
หมดแรงทำก่อนแล้วอย่างนั้นนะ
รอดูอีก 50 ปีอ่ะ
อะไร
50 ปีมันก็120ที่ครับ
เหมือนลุงไว้ล่ม
เอาไปด้วยกัน
โอ
ลายมังกรเลยเนี่ยอันนี้ใช้เครื่องมาฮะเครื่องไอ้อะไรนะสามมิติใช่ไหม
้
ครับสามมิติ
เครื่อง
ใช่
แต่เราทำมาแล้วมัน
ฉลุสามมิติ หยาบ
ทำรายละเอียดไม่ได้ผมก็เลยว่าเฮ้ยปั้นเองดีกว่า
เพราะโฟมมันไม่เหนียวพอ
ครับ
มันก็จะร่อนนะ
ต้องเป็นวัสดุอื่นมั้ง
เอาที่ต่อเนอะ
น้ำปั้นครับใช้กาว
อะไรมันกาวมันกาวยางมันโยดหยาด
ยาง ทำยาง
โอ้ยมันไม่ไหวแล้วไม่ประณีตเลย
หยาบ
ต้องปั้นดินเนี่ยผมเริ่มขึ้นดินแล้วเดี๋ยวจะเริ่ม
<laughs>
พอดีแขนผมต้อง
ถ้าแนวนี้ไปไว้ที่ศาลา
ไม่ค่อยไหว
นี่เอาไปไว้ศาลาเนี่ยยังไงไปโชว์ที่ศาลาดีกว่านี่อับเฉาหมดแล้วแสงสิน
แสงสิน
เนี่ยให้เขายกไปที่ศาลาเนี่ยไปโชว์ที่ศาลาไม่อยู่ที่นี่โอ้โหอับเฉา ไปอยู่
ศาลาที่ไหนครับพ่อ
ศาลาเฮือนศูนย์นั่นแหละ
อ๋อครับครับ
ตรงไหนก็ได้ ตอนนี้ข้างขวาหน้า